สวัสดีครับ วันนี้มาต่อนะครับว่าทำไมฝรั่งจึงสามารถล้างพิษตับได้ คือตัวหมอนี่ เป็นอาจารย์ล้างพิษตับมา 18 ปีแล้วนะครับ อยู่กับองค์ความรู้พวกนี้มามากพอสมควรนั้นหมอก็ศึกษาดูเยอะนะครับ ฝรั่งนี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนะครับ และ ตับนี่ ใช้วิตามินซีนี่ไปสร้างสารนะครับ ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารกลูตาไทโอน สารตัวนี้จะทำให้ไขมันที่พอกอยู่ที่ตับนี่มันนิ่มลงแล้วตับก็จะสามารถ ดึงออกมาย่อยนะครับรีไซเคิลให้เป็นน้ำดี แล้วเอาน้ำดีไปย่อยสารอาหารที่เรากินนะครับ อันมันก็จะกำจัดขยะในตัวมันเองได้ด้วยวิธีนี้นะครับ และวิตามินซีนี่นะครับ ร่างกายใช้ในการต้านอนุมูลอิสระ เวลาร่างกายเผาผลาญพลังงานเกิดของเสียเกิดอนุมูลอิสระขึ้นมา วิตามินซีนี่จะเข้าไปนะครับ เข้าไป ทำลาย แล้วก็ทำให้เรานี่แก่ช้านะครับ แก่ช้าเซลล์ไม่ถูกทำลายให้กลายเป็นเซลล์มะเร็ง ในบรรดาวิตามินซีที่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้นี่ ร่างกายจะเอาไปใช้ได้ดีต้องจาก พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ มีอยู่ตามธรรมชาตินะ วิตามินซีที่สกัดนี่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้น้อยมากนะครับ งั้นจากผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆนะครับ ที่เราทานเข้าไปนี่จะได้วิตามินซีที่มีคุณภาพนะครับ งั้นสิ่งเหล่านี้นี่นะครับ ถ้าพี่น้อง ต้องการที่จะล้างพิษนะครับ ล้างพิษตับเราก็ทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว โดยเฉพาะฝรั่งนี่นะครับ ในมื้ออาหารก็จะดีมากนะครับ นี่หมอฝากนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับไร่สวน แม่น้องกิฟนะ คือหมอไปที่เมืองกาญนะครับ เวลาลูกปิดเทอมนี่ จะไปทานฝรั่งที่โน่นนี่ มื้อเย็นนี่หมอจะทานฝรั่งแทนข้าวเลยนะครับ เพราะว่า คือทานฝรั่งมาเยอะแล้วไม่เคยเจอฝรั่งที่รสชาติดีเท่าสวน แม่น้องกิฟเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าฝรั่งสวนนี้นี่รสชาติเขาดีจริงๆนะครับ อยากให้พี่น้องลองได้ทานดูนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ